เทศบาลนครแม่สอดนำพนักงานคลีนไซเคิลจำกัด ออกทำความสะอาดรอบบริเวณที่ว่าการอำเภอแม่สอดค่ะ
หลังได้รับการประสานจากทางอำเภอแม่สอดในการขอกำลังพนักงานเจ้าหน้าที่ จากทางเทศบาลนครแม่สอด เพื่อขอการสนับสนุนการจัดการเศษขยะต้นไม้และวัชพืชเศษหญ้า ตามไหลทางข้างถนนบริเวณโดยรอบ ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายสุวิทย์คามณีวงศ์รองนายกเทศมนตรีนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมพนักงานคลีนไซเคิลจำกัด ออกทำความสะอาดเก็บกวาดกำจัดวัชพืชเศษหญ้า ตามไหลทางข้างถนน ตัดกิ่งไม้ที่ขึ้นรกทึบตามรั้วกำแพง พร้อมการปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ ที่ทำการที่ว่าการอำเภอแม่สอด ให้มีความสะอาดตาแก่ผู้ที่เดินทางมารับบริการในหน่วยงานราชการ